สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ครูสงก็อยู่กับบอนสีนะคะ บอนสีของครูสงวันนี้ก็มีหลายสายพันธุ์ค่ะ ที่ขึ้นมาแล้ว ประมาณ1เดือนก็มีที่ขึ้นมาแล้วประมาณ2สัปดาห์ก็มีนะคะ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาชมค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นนกกระทานะคะ นกกระทามีทั้งใบที่ขึ้นมาแล้วหลายสัปดาห์มีทั้งใบที่เพิ่งขึ้นมาได้เพียง1สัปดาห์นะคะ อย่างต้นนี้ก็ ต้นนี้นะคะก็จะขึ้นมาประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ใบนี้ก็เพิ่งขึ้นมาได้ประมาณ1สัปดาห์นะคะ ลาย เส้นกระดูกค่ะ ลายเส้นกระดูกของ นกกระทาสวยมากนะคะ โอ้ใบอ่อนเขาค่ะ สวยมากค่ะ เส้นกระดูกลายสีแดงอมชมพูค่ะ ลายจุด ตามเส้นนะคะ เป็นลายจุดสีขาว แล้วก็อมชมพูหน่อยๆนะคะ สวยมากค่ะ นะคะ ต้นนี้ก็จะได้4ใบแล้วค่ะ กระถางนี้4ใบนี่มี2ต้นนะคะ2กอนะคะ2กอนะคะ ก็จะได้4ใบแล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะพามาชมนี่เลย สาวน้อยประแป้งค่ะ สาวน้อยประแป้งกอนี้ โอ้ แตกหน่อแตกกอเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ ข้างบนเป็นพุ่มสูงใหญ่ ข้างล่างก็มีหน่อเล็กๆ แซมขึ้นมาเยอะมากนะคะ โอเค โอ้ย ดีมากค่ะ ส่วนอันนี้ก็หอยแครงนะคะ หอยแครงกระถางเล็กๆ ยังไม่โตค่ะ ข้างๆกันก็จะเป็นสาวน้อยป่าแป้ง สาวน้อยป่าแป้งต้นนี้จะสีออกด่างๆนิดนึงค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะใบนี้ค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้อยู่กลางแจ้งนะคะ กลางแจ้งค่ะ มีใบด่าง ใบด่างเขียวอ่อนเขียวแก่อยู่ในใบเดียวกัน ลวดลายสีแต้มของประแป้งนะคะ สวยมากค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ด่างอีกแล้วค่ะ สาวน้อยประแป้งด่างค่ะ โอ้โห อัศจรรย์มาก สวยมากค่ะเพื่อนๆ สาวน้อยประแป้งด่างค่ะ สวยจริงๆ นี่มี2ใบเลย นี่นะคะ ใบเล็กกับใบใหญ่สวยมากเลยค่ะ กอนี้ก็มีด่างด้วยค่ะ สาวน้อยประแป้งด่างนะคะ สวย สวยจริงๆค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ นกกระทากระถางที่2โอ้ย นกกระทากระถางที่2นี่ได้ประมาณ1เดือนนะคะเนี่ย4สัปดาห์แล้วโอ้ได้หลายใบมากเลยค่ะ ใบใหญ่ นี่นะคะโอ้โหใบสวยมากค่ะ นี่ค่ะได้เยอะเลยใบใหญ่มากสวยมากนะคะโอ้โหข้างบน 3-4 ใบใหญ่ๆข้างล่างอีกค่ะ ข้างล่างอีกนะคะโอ้โหดู ลายชัดเจนมาก สวยมากทั้งเส้นลายประแล้วก็เส้นกระดูกสีแดงนะคะโอ้โหข้างล่างค่ะเพื่อนๆมาดูค่ะมาดู สวยจริงๆค่ะ นี่เลยค่ะ ใบเล็กใบใหญ่ลายชัดเจนมากนะคะ โอ้โห นี่เลยค่ะ โอ้สาวน้อยปะแป้งมีหลายกระถางเลยนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่เลยค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย สาวน้อยประแป้งแล้วก็นกกระทาค่ะโอ้โหนกกระทา โอ้หลายกระถางเลยค่ะ นี่นะคะ กระถางนี้เด่นมาก กระถางนี้ค่ะเด่นมาก สมบูรณ์มากค่ะ สมบูรณ์มากนะคะโอ้โห โอ้แต่จริงๆแล้วครูสงจะพาเพื่อนๆมาชมนี่เลยค่ะ นี่เลย ฤาษีผสมค่ะ ฤาษีผสมต้นนี้โอ้โหดูใบเขาค่ะ ดูใบเขาสวยสีชัดเจนมาก สีสวยมากค่ะ อันนี้เป็น เมื่อก่อนครูสงเอาไว้ในร่มนะคะ นี้เอาออกมาไว้กลางแจ้งค่ะ เจอแสงแดดบ้างเจอร่มบ้างนะคะ ตอนบ่ายๆก็จะเจอแดดประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ สีของเขาจะออกเด่นชัดเจนมากสวยมากค่ะเพื่อนๆโอ้โหตอนที่อยู่ในร่มนะคะสังเกตดูสีเขาจะไม่ออกสีสันแบบนี้นะคะจะเป็นเขียวเขียวอย่างเดียวเลยค่ะไม่มีสีแดงไม่มีสี ลวดลายแบบนี้โอ้โหแสดงว่า ฤาษีผสมต้นนี้ชอบแดด นะคะชอบแดดเพราะว่า